สำหรับกองพันสวนสนามที่สี่จัดจากกรมนักเรียนนายเรืออากาศรักษาพระองค์โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช มีนาวาอากาศโทสุกฤตนิสยันเป็นผู้บังคับกองพัน สำหรับเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ เป็นหมวกยอดสีขาวมีพู่สีฟ้าสดมีตราราชวัลลภที่หน้าหมวก เสื้อผ้าเสิร์ชสีฟ้าสดแผงคอและข้อมือกำมะหยี่สีเทาปักลายดอกไม้และข้อมือกำมะหยี่สีเทาปักอักษรพระปรมาภิไธยวปรดิ้นทองและดิ้นเงินไขว้กันกางเกงผ้าเสิร์ชสีกรมแถบสีทองข้างละสองแถบ มีเครื่องหมายอักษรพระปรมาภิไธยวปรทำด้วยโลหะสีเงินประดับที่อกเสื้อเบื้องขวา สายคันชีพดิ้นทองสายรัดประคตดิ้นทองริ้วฟ้า กระเป๋ากระสุนดิ้นทองตราอักษรพระปรมาภิไธยวปร
ผ่านไปแล้วสองกรมสวนสนามนะคะสำหรับกรมสวนสนามที่สามมีพันเอกกฤษดาหิรัญโรจน์ผู้บังคับการกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นผู้บังคับการกรม ตามมาด้วยกองพันสวนสนามที่ห้ามีพันโทพงศกรเสืองามผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นผู้บังคับกองพันแต่งกายเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ใช้หมวกยอดสีขาวมีพู่สีเลือดหมูหน้าหมวกมีพระตราพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่เก้ายอดหมวกและสายรัดคางโซ่ถักทำด้วยโลหะสีทองเสื้อสักหลาดสีน้ำเงินดำปลอกคอทำด้วยกำมะหยี่สีเลือดหมูมีขอบดิ้นทองภายในมีลายช่อชัยพฤกษ์ประดับดอกพุดตาลปักด้วยดิ้นทองรอบคอเสื้อ ที่อกเสื้อด้านขวาติดเครื่องหมายอักษรพระปรมาภิไธยภปรทำด้วยโลหะสีทอง กางเกงสักหลาดสีดำมีแนวตะเข็บแถบสักหลาดสีเลือดหมูข้างละสองแถบคันชีพสายสะพายทำด้วยหนังสีเลือดหมูด้านนอกมีแถบไหมทองกระเป๋าคันชีพทำด้วยหนังสีเลือดหมูมีแถบไหมทองมีพระตราพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่เก้าทำด้วยโลหะสีทองติดที่ฝากระเป๋า
และที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นกองพันสวนสนามที่หกครับจัดจากกรมทหารอากาศโยธินรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธินโดยมีนาวาอากาศโทณัฐพลเรืองเสนาเป็นผู้บังคับกองพัน สำหรับเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์เป็นหมวกย่อสีขาวมีพู่สีบานเย็นมีตราราชวัลลภที่หน้าหมวกเสื้อสักหลาดหรือเสิร์ชสีบานเย็นแผงคอและข้อมือเป็นกำมะหยี่สีเทาปักลายดอกไม้และข้อมือกำมะหยี่สีเทาปักอักษรพระปรมาภิไธยวปรดิ้นทองและดิ้นเงินไขว้กันกางเกงผ้าเสิร์ชสีกรมมีแถบ สีทองข้างละสองแถบ มีเครื่องหมายอักษรพระปรมาภิไธยย่อวปรทำด้วยโลหะสีเงินประดับที่อกเบื้องขวา สายคันชีพดิ้นทองสายรัดประคต ดิ้นทองริ้วฟ้า กระเป๋ากระสุนดิ้นทองมีตราอักษรพระปรมาภิไธยวปร
และที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นกองพันสวนสนามที่เจ็ดค่ะมีพันโทไพโรจน์พรหมตรุษผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ยี่สิบห้ากรมทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นผู้บังคับกองพัน การแต่งกายเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ใช้หมวกยอดสีขาวมีพู่สีฟ้าหม่นหน้าหมวกมีพระตาพระคุดผ้ายอดหมวกและสายรัดคางโซ่ถักทำด้วยโลหะสีทองเสื้อสักหลาดหรือเสิร์ชสีฟ้าหม่นที่ปลายคอโดยรอบมีแถบไหมทอง ปลายแขนเสื้อโดยรอบมีแถบไหมทองหนึ่งแถบแถบด้านนอกสูงกว่าด้านในใต้แถบด้านนอกมีอักษรพระนามาภิไธยสวทำด้วยโลหะสีทอง กางเกงสักหลาดหรือเสิร์ชสีฟ้าหม่นที่แนวตะเข็บมีแถบสักหลาดสีเหลืองข้างละสองแถบ
ติดตามมาด้วยกรมสวนสนามที่สี่จัดจากกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีพันเอกพิเชียรรัตน์ภารนิตเป็นผู้บังคับการกรม กองพันสวนสนามที่แปดจัดจากกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพันโทกฤษรินทร์ดวงอุไรเป็นผู้บังคับกองพัน เครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์เป็นหมวกย่อสีขาวมีพู่สีดำ มีตราพระมหาจักรีภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎมีอักษรนวมินทราชินีที่หน้าหมวก เสื้อสักหลาดเสิร์ชสีม่วง ที่แนวอกมีดุมโลหะสีทองขนาดใหญ่เจ็ดดุม ในดุมมีอักษร พระนามาภิไธยย่อสก แผงคอและข้อมือทำด้วยกำมะหยี่สีดำ ที่ข้อมือด้านนอกปักเป็นรูปอักษรพระนามาภิไธยย่อสก ดิ้นสีทอง ด้านข้างรูปอักษรทั้งสองด้านมีช่อชัยพฤกษ์ด้านละหนึ่งช่อ กางเกงผ้าเสิร์ชสีดำมีแถบสีม่วงข้างละสองแถบของของแถบ กำกับด้วยดิ้นสีทอง
ตามมาด้วยกองพันสวนสนามที่เก้านะคะมีพันโทนราธิปสุธรรมผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบเอ็ดกรมทหารปืนใหญ่ที่สองรักษาพระองค์ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นผู้บังคับกองพัน การแต่งกายเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ ใช้หมวกย่อสีขาวมีพู่สีดำด้านหน้าหมวกมีตรามหาจักรีภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ เสื้อสักหลาดหรือเสื้อสีเหลืองปลอกคอโดยรอบทำด้วยกำมะหยี่สีดำปักลายช่อชัยพฤกษ์ด้วยดิ้นทอง แนวอกมีดุมโลหะสีทองขนาดใหญ่เจ็ดดุม กางเกงสักหลาดหรือเสื้อสีดำที่แนวตะเข็บมีแถบสักหลาดสีเหลืองสองแถบ ปกเสื้อด้านขวาติดเครื่องหมายอักษรพระนามาภิไธยสกทำด้วยโลหะสีทอง
จากนั้นนะคะตามมาด้วยกองพันสวนสนามที่สิบค่ะมีนาวาโทเทิดเกียรติรัตนจารุรักษ์ผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์กรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเป็นผู้บังคับกองพัน แต่งกายด้วยเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ ใช้หมวกยอดสีขาวมีพู่สีดำ เสื้อผ้าสีเหลือง ขอบคอเสื้อด้านบนเป็นไหมทอง ฉลับและรูปเครื่องหมายยศบริเวณปลายแขนทั้งสองข้าง เป็นไหมทอง กระดุมชุบสีทองมีตราสมอทอรอกางเกงขายาวสีน้ำเงินดำ แถบไหมสีทองสองแถบ สายคันชีพดิ้นทอง พื้นสีดำ สายรัดประคตดิ้นทอง หัวเข็มขัดชุบสีทอง มีตราสมอทอรอกระเป๋ากระสุนดิ้นทอง พื้นสีดำ มีอักษรพระปรมาภิไธยวปร
ซึ่งในการสวนสนามนี้นะครับในหนึ่งกองพันนั้นจะแบ่งออกเป็นสองกองร้อย ในแต่ละกองร้อยจะประกอบด้วยสามหมวด ในแต่ละหมวดจะมีสองหมู่ จำนวนยี่สิบสี่คน ในขณะนี้นะครับทั้งสิบกองพันนะครับได้สวนสนามและถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งกองพันที่สิบเอ็ดที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนั้นจะเป็นกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ ซึ่งเป็นทหารม้าขี่ม้านะครับ หลังจากที่ทั้งสิบกองพันนะครับได้สวนสนามผ่านเรียบร้อยแล้วก็จะกลับเข้ามาประจำจุดยืนตอนเริ่มต้นก่อนที่จะทำการสวนสนาม
สำหรับ สำหรับพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ เป็นพิธีที่มีความหมายอย่างยิ่งต่อทหารรักษาพระองค์ทุกเหล่าทัพ ที่จะเป็นโอกาสพิเศษในการถวายความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นจอมทัพสูงสุด จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไปพระราชทานธงชัยเฉลิมพลแก่หน่วยทหาร ในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันสถาปนากรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ณพระลานพระราชวังดุสิตซึ่งพระองค์เสด็จพระราชดำเนินทรงตรวจพลสวนสนามรับการถวายความเคารพจากขบวนทหารจำนวนสี่กองพันโดยทรงพระดำเนินในฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศของกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์นับเป็นจุดเริ่มต้นของพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่องนับแต่นั้นมา ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีการจัดพิธีสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารตำรวจเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และวันกองทัพไทยณศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรีนับเป็นครั้งแรกที่มีการสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณตนร่วมกันระหว่างกำลังพลของทหารและตำรวจซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ซึ่งในวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือเป็นโอกาสอันสำคัญยิ่งของหน่วยทหารรักษาพระองค์จากเหล่าทัพต่างๆที่จะพร้อมใจกันกระทำพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนเพื่อถวายความเคารพต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันเป็นการแสดงให้ประชาชนชาวไทยได้ประจักษ์ว่าทหารรักษาพระองค์จะปฏิบัติหน้าที่ดำรงไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพและถวายพระเกียรติยศสูงสุดแด่พระมหากษัตริย์ด้วย